ที่รัฐสภาต้องบอกว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้หลังจากพักไป 2 สัปดาห์ เราได้เห็นบรรยากาศของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้มีการหารือปัญหาความเดือดร้อนมากมายหนึ่งเรื่องที่ผมชอบใจคุณสรันทรฮะ
ค่ะ
สสจากจังหวัดเชียงใหม่ท่านหนึ่งนะฮะได้พูดถึงเรื่องของส้มธนาธรเขาบอกนะครับว่าปัญหาราคาของส้มตกต่ำในขณะนี้เนี่ยเปรียบเทียบถึงผิวส้ม
อืม อ๋อ อ๋อ
บอกว่าผิวส้มที่ผิวไม่สวยเนี่ยราคาตก
อ๋อ
แต่ส้มธนาธรปัจจุบันผิวสวยๆนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันออกน้อยเหลือเกินนะเวลานี้คุณประสิทธิ์วุฒินันชัยจากจังหวัดเชียงใหม่ได้หารือเรื่องนี้ชอบเป็นการส่วนตัวนะเลยเล่าให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้รับทราบกันด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้ครับการพิจารณากฎหมายสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพระราชบัญญัติกฎหมายการทำแท้งเสรีเป็นภาษาพูดนะครับแต่ถ้าเป็นภาษากฎหมายคือเปิดทางยุติตั้งครรภ์แบบมีเงื่อนไขนะครับการทำแท้งกรณีท้องไม่พร้อมเนี่ยอายุครรภ์จะต้องไม่เกิน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
20 สัปดาห์นะครับเมื่อวานนี้บรรยากาศของการอภิปรายเรื่องนี้ต้องบอกว่าทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลมีที่ผู้เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกฎหมายและในเรื่องของจริยธรรม
ค่ะ
นะฮะรวมถึงหลักทางศาสนาด้วยนะครับที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้มีมติเสียงข้างมากครับ276 ต่อ 8 เสียงเห็นชอบให้ประกาศใช้ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาในการแก้ไขในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำแท้งซึ่งเกิดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญภายหลังที่คณะกรรมาธิการได้พิจารณาเสร็จแล้วนะครับโดยสาระสำคัญในการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ก็คือเรื่องของการกำหนดอายุครรภ์ไม่เกิน 12 สัปดาห์สามารถที่จะยุติการตั้งครรภ์ได้โดยไม่มีเงื่อนไข และการลดโทษหญิงที่ยอมให้ผู้อื่นทำให้ตนเองแท้งลูกเมื่ออายุครรภ์ไม่เกิน 12 สัปดาห์จากไม่เกิน 6 เดือนนะครับเป็น 3 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทนอกจากนี้กฎหมายการทำแท้งสามารถดำเนินการได้หากแพทย์รับรองและจำเป็นต้องกระทำที่มีความเสี่ยงหรือเชื่อได้ว่าทารกที่จะคลอดออกมานั้นมีความผิดปกติทุพพลภาพอย่างร้ายแรงด้วยครับนอกจากนี้หญิงที่ยืนยันต่อแพทย์ว่ามีครรภ์จากการกระทำผิดทางเพศและการแก้ไขกฎหมายให้หญิงที่มีอายุครรภ์
ค่ะ อืม
12 สัปดาห์แต่ไม่เกิน 20 สัปดาห์หรือประมาณคิดเป็น 4 หรือ 5 เดือนยืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์หลังจากที่ได้รับคำปรึกษาจากแพทย์นะครับตามหลักเกณฑ์ต่างๆของกระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นอาทิปัญหาการท้องไม่พร้อมเป็นต้นนะครับซึ่งกฎหมายนี้ในอดีตเคยใช้มาพอสมควรแต่ว่ากว่าจะมีการปรับแก้กฎหมายกันก็100
ค่ะ
กว่าปีครับคุณสรันทร
โอ้โฮหลักร้อยปีทีเดียวก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่จะช่วยเดินหน้าในเรื่องของการที่จะยุติการตั้งครรภ์ถึงตอนนี้จะยังไม่เสรี100%แต่ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่ดีแล้วก็น่าจับตามองทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ